ยินดีต้อนรับสู่อีกหนึ่งวิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเชื่อมต่อ V P S ของ Exness จากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ Windows อันดับแรก มีข้อกำหนดที่คุณควรทราบเกี่ยวกับบริการที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนี้ ซึ่งคุณสามารถดูได้ที่ศูนย์ช่วยเหลือของเรา ลูกค้ายังสามารถสมัครขอใช้บริการ V P S ได้ โดยติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า พร้อมแจ้งหมายเลขบัญชีและคำลับให้แก่พนักงาน หลังจากสมัครใช้บริการเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับอีเมลแจ้งข้อมูลการเข้าใช้ V P S คุณจะต้องใช้ข้อมูลนี้เพื่อลงชื่อเข้าใช้ในภายหลัง กรุณาพิมพ์การเชื่อมต่อเดสก์ท็อประยะไกลที่เมนู Start แล้วเปิดโปรแกรมดังกล่าวขึ้นมา กรอก ไอ พี ที่คุณได้รับในอีเมลลงในช่องคอมพิวเตอร์ หากคุณต้องการใช้ระบบเทรดอัตโนมัติหรือ อี เอ จากคอมพิวเตอร์ของคุณเอง ให้ทำตามขั้นตอนเพิ่มเติมต่อไปนี้ คลิกแสดงตัวเลือก แล้วไปที่ทรัพยากรบนเครื่องนี้ ภายในหัวข้ออุปกรณ์และทรัพยากรในเครื่อง เลือกเพิ่มเติม ทำเครื่องหมายถูกหน้ารายการระบบการเทรดอัตโนมัติบนอุปกรณ์ของคุณ แล้วคลิกตกลง มีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงไฟล์ของคุณใน V P S ได้ และ Exness ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงอุปกรณ์เก็บข้อมูลในเครื่องของคุณผ่าน V P S เมื่อเรียบร้อยแล้ว ให้คุณคลิกเชื่อมต่อเพื่อไปยังขั้นตอนถัดไป ระบบจะขอให้คุณกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อดำเนินการต่อ กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน V P S ซึ่งคุณได้รับในอีเมลก่อนหน้านี้ จากนั้นลงชื่อเข้าใช้โดยคลิกตกลง โปรดระมัดระวังในการกรอกข้อมูล หากคุณกรอกข้อมูลผิดหลายครั้ง ไอ พี address ของคุณจะถูกระงับการใช้งานชั่วคราว และคุณจะไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ V P S ได้ ในกรณีดังกล่าว ให้คุณรอประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วลองลงชื่อเข้าใช้อีกครั้งในภายหลัง ยินดีด้วย คุณพร้อมใช้งานบริการ V P S ของ Exness แล้ว ขอขอบคุณที่เลือก Exness